คือการทำธุรกิจเนี่ยการที่มีพันธมิตรที่ดี มันจะทำให้ธุรกิจเราเติบโตได้นะครับคุณผู้ชมอย่าง GMM Music เนี่ยตอนนี้ดึงเอา Tencent Music Entertainment Group และ Tencent ร่วมลงทุนเชิงกลยุทธ์ ปลดล็อกมูลค่าบริษัท 25,700 ล้านบาทนะครับ GMM Music ประกาศความร่วมมือกับพันธมิตรระดับโลก Tencent Music Entertainment Group ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำธุรกิจดนตรีและความบันเทิงในเครือของ Tencent และ Tencent Holding Limited ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีและแพลตฟอร์มจากจีน มาลงทุนเชิงกลยุทธ์ในบริษัท GMM Music ในสัดส่วนหุ้น 10% คิดเป็นมูลค่าบริษัทรวม 25,700 ล้านบาท ด้วยเงินสดและหุ้นของ JOOX Thailand นะครับ เป็นการต่อยอดความแข็งแกร่งให้กับแผน Spin-off ส่งเสริมการเติบโตของ New Music Economy ของไทย ผ่านการขยายธุรกิจ กระตุ้นการเติบโตแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับพันธมิตรระดับโลก และการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเพลงรูปแบบใหม่ เพื่อตอบรับอนาคตของอุตสาหกรรมเพลงที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างรวดเร็ว คุณภาวิทย์จิตรกรประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท
จริงๆตอนนี้อุตสาหกรรมเพลงไทยนะครับใน
GMM Music จำกัดนะครับ
ช่วงกำลังก้าวกระโดดนะครับ
บอกว่า GMM Music เนี่ย
ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Music Second Wave เนาะ
วางกลยุทธ์รองรับการเติบโตคู่กับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
คือช่วงที่หลายระดับของ
ให้อุตสาหกรรมไทยอย่างต่อเนื่อง หนึ่งในกลยุทธ์ที่สำคัญก็คือขยายความร่วมมือกับผู้นำธุรกิจเพลงชั้นนำของต่างประเทศ และแน่นอนว่าการร่วมลงทุนครั้งนี้ ถือว่าเป็นสะพานขนาดใหญ่ของอุตสาหกรรมเพลงไทยครับ
Tencent และ Tencent Music Entertainment เป็น partner ยักษ์ใหญ่จากประเทศจีนนะครับที่มีศักยภาพสูง ซึ่งจะเป็นสะพานขนาดใหญ่ในการเชื่อมอุตสาหกรรมเพลงไทยสู่ตลาดเพลงจีนโลก โดย Tencent และ Tencent Music Entertainment นะครับจะเข้ามาลงทุนในเชิงกลยุทธ์ในหุ้นของ GMM Music คิดเป็นสัดส่วนที่ 10%นะครับมูลค่า 2,570 ล้าน ซึ่งจะทำให้ valuation ของบริษัท GMM Music เนี่ยมีมูลค่าที่ 25,700 ล้าน GMM Music เนี่ย
ขณะที่คุณฟ้าใหม่ดำรงชัยธรรมประธานเจ้าหน้าที่การตลาดของบริษัท GMM Music จำกัดมหาชน
ต้องการที่จะร่วมมือกันยกระดับเพลงไทยไปสู่ตลาดโลกนะครับ เราต้องการที่จะขยายธุรกิจเพลงไทยไปสู่ต่างประเทศด้วยกัน
ก็บอกว่าแผนการร่วมลงทุนเชิงกลยุทธ์ในครั้งนี้ จะเร่งการเติบโตของ
อีกทั้ง
GMM Music ให้พร้อมเปิดรับโอกาสทางธุรกิจยุคใหม่ ช่วยเพิ่มขีดความสามารถของบริษัท สู่การเป็น the next Asia's Dragon ในตลาดโลกนะครับ และต่อยอดธุรกิจเพลงนำศิลปินของ GMM Music เข้าสู่ตลาดเอเชียและนานาชาติ รวมถึงการจัดคอนเสิร์ต Music Festival ร่วมกันผลักดันศักยภาพธุรกิจเพลงไทยให้แข่งขันในระดับสากลได้ครับ
เราต้องการที่จะร่วมมือกันยกระดับเพลงไทยไปสู่ตลาดโลกนะครับ อีกทั้งเราต้องการที่จะร่วมกันสร้างผลงาน ทั้งศิลปิน ทั้งเพลง ทั้งคอนเสิร์ตให้มีคุณภาพมากขึ้น ด้วยการร่วมลงทุนในการผลิตด้วยกันก้าวนี้เป็นก้าวที่สำคัญสำหรับ GMM Music เป็นก้าวที่สามารถสร้างการเติบโตให้กับบริษัท เรายินดีมากที่เราจะมี partner ระดับโลกแบบนี้มาร่วมกันสร้างสิ่งใหม่ๆด้วยกัน นวัตกรรมใหม่ๆด้วยกัน แล้วก็อนาคตใหม่ๆด้วยกัน ลงทุนใน
นอกจากนี้ค่ะยังมีข้อตกลงในการร่วมลงทุนใน JOOX Thailand โดย GMM Grammy ต่อยอดธุรกิจเทคโนโลยี แล้วก็สนับสนุนตลาดเพลงไทยให้เติบโต สอดคล้องกับตลาดเพลงโลกผ่านสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มด้วยนะคะ ซึ่งความร่วมมือครั้งนี้แน่นอนว่าจะสร้างโอกาสหารายได้ใหม่จากวงจรแฟนเพลงด้วยการสร้างกิจกรรม และการมีส่วนร่วมกับศิลปิน แฟนดอมทั้งไทย จีน และต่างชาติเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้จะเป็นปัจจัยส่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับ GMM Music ในการเดินหน้าสู่แผนการเสนอขาย IPO ในอนาคตอันไกลค่ะ
ครับ